ครับ รับชมกันเลยครับ เราจัดมาให้แล้วครับ ห้า ลำดับเครื่องบินรบสุดยอดในปีพศนี้เราเรียงให้จากลำดับที่ ห้า ไปลำดับที่ หนึ่ง นะครับ ลำดับที่ ห้า
ตามความต้องการของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเขา โดยที่เครื่อง Mitsubishi เอฟ ทู เนี่ยนะครับผมหรือ เอฟ สอง เนี่ยนะ ชื่อเล่นของมันเนี่ยคือ Viper Zero ซึ่งคำว่า Viper เนี่ยเป็นชื่อเล่นของ เอฟ สิบหก ส่วน Zero เนี่ยก็มาจากเครื่อง Zero ของ Mitsubishi ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแหละ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่พัฒนาและผลิตโดย Mitsubishi Heavy Industries ก็คือบริษัทในเครือ Mitsubishi ที่ผลิตพวกอาวุธเนี่ยแหละ ร่วมกับ Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา โดยนำพื้นฐานมาจากเครื่อง เอฟ สิบหก Fighting Falcon Block สี่สิบ หรือ เอฟ สิบหก ซี นั่นเอง อาจจะฟังดูเก่าหน่อยนะครับผม แต่ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันถูกเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ เอฟ สิบหก เนี่ยเพิ่งถูกสร้างมาหมาดๆ แล้วก็จัดได้ว่าเป็นเครื่อง multirole ที่ทันสมัยมากที่สุดในตอนนั้นเลย โดยต้นกำเนิดของเจ้า เอฟ สอง หรือ เอฟ สิบหก ญี่ปุ่นเนี่ยมันเริ่มมาจากโครงการที่มีชื่อว่า เอฟ เอส เอ็กซ์ ที่ต้องการหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่
ลำดับที่สี่
ข่อยซูสามสิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าเครื่องบินลำนี้กันเลยดีกว่าซูคอยซูสามสิบเนี่ยนะครับผมหรือที่นาโต้เนี่ยนะครับผมตั้งชื่อเล่นรหัสเรียกมันนะครับผมว่า Flanker C เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีหลากหลายบทบาทสัญชาติรัสเซียแบบ สอง เครื่องยนต์นะครับผมที่สร้างโดยบริษัทการบินซูคอย และได้เริ่มนะครับผมนำเข้ามาใช้ปฏิบัติการประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียเนี่ยนะครับผมในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มันเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตี สอง ที่นั่งนะครับผมสำหรับภารกิจขัดขวางทางอากาศและพื้นดินในทุกสภาพอากาศ ซึ่งเจ้าเครื่องซูสามสิบเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบินรบที่ถูกต่อยอดมาจากเครื่องรุ่นเก่ากว่าอย่างซูยี่สิบเจ็ด ยู บี ซึ่งมันเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกสร้างออกมานะครับผมหลากหลายวาเรียนหลากหลายรุ่น ยกตัวอย่างเช่นซูสามสิบ เค ซูสามสิบ เอ็ม เค หรืออย่างลำที่ประจำการในกองทัพเมียนมา
ลำดับที่สาม
เอฟ ยี่สิบสอง ของสหรัฐมีอะไรดี ทำไมใครๆก็อยากได้มัน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ของสหรัฐที่สร้างขึ้นและพัฒนาโดย Lockheed Martin ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก่อนถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สหรัฐใช้ เอฟ ยี่สิบสอง มาตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยหัวใจสำคัญสำหรับขีดความสามารถของ Raptor คือเทคโนโลยีการพรางตัว หรือเทคโนโลยี stealth ซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มขีดความสามารถในการอยู่รอดให้กับเครื่องบิน Raptor มีการออกแบบที่น่าทึ่ง มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลัง สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงสุด สองจุดสองห้า มัคโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพา Afterburner นอกจากนี้ เอฟ ยี่สิบสอง ยังติดตั้งอาวุธสำหรับการต่อสู้ที่หลากหลาย โดยนอกจากที่ เอฟ ยี่สิบสอง จะป๊อปในโลกของความเป็นจริง ในโลกภาพยนตร์เองก็ไม่หน่อยหน้า มันได้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือ Transformer โดยแสดงเป็นร่างเครื่องบินของ Starscream นั่นเอง
ลำดับที่สอง
นี่คือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด Felon เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ของรัสเซีย ถูกสร้างมาเพื่อตอบโต้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของอเมริกาโดยเฉพาะ แต่แนวคิดของมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฝั่งอเมริกาย้ำเทคโนโลยีล่องหน และระบบ เอ ไอ ที่ซับซ้อน ส่วนรัสเซียกลับเน้น พลัง ความเร็ว การต่อสู้ระยะใกล้ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์แรงสูง บินเร็วกว่า Mach สอง พร้อมติดอาวุธหนักเพื่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ มันคือสัญลักษณ์ของสงครามทางอากาศยุคใหม่ ระหว่างสองมหาอำนาจ ที่ฟ้าคือสมรภูมิ
ลำดับหนึ่ง
สดุป้องกันเรดาร์ระดับสูง ที่ไม่ใช่แค่สีดำด้านธรรมดา แต่มันคือชั้นวัสดุพิเศษที่ออกแบบมาให้ดูดซับพลังงานจากคลื่นเรดาร์แทนที่จะสะท้อนกลับอย่างเครื่องบินทั่วไป เป็นเหมือนเสื้อคลุมล่องหนที่ทำให้ทั้งลำกลืนหายไปจากจอเรดาร์ แม้แต่ข้อต่อระหว่างแผ่นผิวเครื่องบินก็ต้องออกแบบให้เรียบเนียนที่สุด เพราะขอบเล็กๆเพียงไม่กี่มิลลิเมตร ก็อาจกลายเป็นแหล่งสะท้อนคลื่นที่ทำให้ศัตรูจับพิกัดได้ ทุกองค์ประกอบถูกควบคุมด้วยมาตรฐานความคลาดเคลื่อนระดับไมครอน เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรสะท้อนกลับไปยังเรดาร์ได้ และปัญหาใหญ่อีกอย่างของการไม่มีหางหรือหางเสือคือการควบคุมทิศทาง เครื่องบินปีกบินแบบนี้ไม่มีความเสถียรทางธรรมชาติ แต่ทีมวิศวกรของ Northrop Corporation กลับแก้ปัญหานี้ด้วยระบบ Fly-by-Wire ที่ล้ำหน้ากว่าสิ่งใดในยุคนั้น ระบบนี้ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการบังคับทิศทางทั้งหมด โดยคอยคำนวณและปรับสมดุลเครื่องบินตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ทำให้ บี ทู สามารถบินได้มั่นคงกว่าที่ตาเห็น และรอดจากสภาพอากาศสุดขั้วหรือภารกิจที่ต้องเลี้ยวเฉียดผิว